EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EnviTopics กับผม pthansatith ครับ วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเอเปกป่าไม้ คือผมยอมรับเลยว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เอเปกป่าไม้เนี่ย แล้วก็มีหัวข้อข่าวพาดจากไทย พี บี เอส นะครับ ม็อบปะทะหน้างานเอเปกป่าไม้ ค้านแลกป่าดูดซับคาร์บอน อืม ดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข่าวเนี่ยเงียบเงียบนะ ผมไม่ไม่ได้เห็นเลยอะข่าวนี้ลงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ ตอนเที่ยงคืน ผมไม่เคยได้ยินข่าวนี้เลย ก็เลยคิดว่าอยากจะเป็นอีกช่องทางนึงที่มาถ่ายทอดนะครับ เพราะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น คือมีประเด็นอยู่อะครับว่าตกลงควรจะทำยังไงกันแน่นะครับ ขอเริ่มเลยนะฮะ เกิดความชุลมุนตำรวจปะทะชาวบ้านในการประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้ครั้งที่ห้า หรือว่า เอ็ม เอ็ม อาร์ เอฟ ห้า จัดโดยทส ทส ก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เชียงใหม่ หลังตัวแทนชาวบ้านและกลุ่มเชื้อ อ่า กลุ่มชาติพันธุ์จะทวงถามและจัดเวทีคู่ขนาน ห่วงไทยทำข้อตกลงปลูกป่าดูดซับคาร์บอน อาจส่งผลกระทบชาติพันธุ์ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดความวุ่นวายด้านหน้าสถานที่จัดประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้ครั้งที่ห้า ที่มีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ ร่วมกับ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจที่โรงแรมเลอเมริเดียน จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงเช้าหลังกลุ่มชาติพันธุ์เกษตรหลายร้อยคน ถือป้ายนำประท้วงและเคลื่อนขบวนมาที่ด้านหน้าโรงแรม เพื่อขอให้รับฟังเสียงประชาชน โดยต้องการให้นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทสเนี่ยครับ นำข้อร้องเรียนเข้าคุยผู้นำนานาชาติที่มาร่วมประชุม และไม่อยากให้ผู้นำเอเปกทำข้อตกลงร่วมกับรัฐบาลไทย ที่จะมีนโยบายปลูกป่าเพิ่มพื้นที่การดูดซับคาร์บอน เพราะอาจส่งผลกระทบต่อกลุ่มชาติพันธุ์ พร้อมจะขอเวทีจัดคู่ขนาน แต่มีการตรึงกำลังและวางรั้วกั้น ต่อมาเกิดการกระทบกระทั่งและปะทะกันของกลุ่มผู้ชุมนุมกับตำรวจ กลุ่มผู้ชุมนุมได้พยายามดันรั้วกั้นเพื่อเข้าไปด้านใน ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งนาย และทางผู้ชุมนุมก็บาดเจ็บเล็กน้อยหลายคน ด้านนายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้สัมภาษณ์กับไทย พี บี เอส ออนไลน์ว่าทราบเรื่องเหตุการณ์ที่ด้านหน้าโรงแรมแล้ว เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและทางจังหวัดต้องการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เข้าร่วมประชุม ซึ่งเป็นระดับรัฐมนตรี และคงไม่มีใครอยากใช้ความรุนแรง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม กลุ่มผู้ชุมนุมมายื่นหนังสือ เจ็ด ข้อกับรัฐมนตรี ทส.แล้ว และทางทส.ก็รับหนังสือไว้พิจารณา เข้าใจว่าจะมาทวงถาม แต่อาจไม่ได้เข้ามาในสถานที่จัดประชุม ยืนยันว่าไม่มีอะไร เป็นมาตรการดูแลความปลอดภัย และการประชุมก็แล้วเสร็จไปได้ด้วยดี ไทยหนุนภาคป่าไม้ ดูดซับคาร์บอน นายวราวุฒิศิลปอาชา รมว.ทส.ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ในฐานะประธานการประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้ครั้งที่ ห้า แถลงผลการประชุม เอ็ม เอ็ม อาร์ เอฟ ไฟว์ ว่าประเทศไทยนำเสนอให้เขตเศรษฐกิจพิจารณานำหลัก บี ซี จี Economy Model ไปสนับสนุนการดำเนินงานภายใต้กรอบการทำงานของ เอเปก เพื่อเป็นแนวทางที่จะนำไปสู่การจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน โดยมีทรัพยากรป่าไม้เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการสร้างความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และสังคม สร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจและประชาชนในท้องถิ่น รวมทั้งการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจก ให้บรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ข่าวก็จบตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มีความไม่เข้าใจว่าเขาประท้วงเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่า เอ่อ คือเข้าใจว่ากังวลเรื่องเกี่ยวกับการปลูกป่าแล้วมันอาจจะกระทบกับสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่เดิมหรือเปล่า หรือว่าทำให้เสียสมดุล เสียระบบนิเวศอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ไม่เข้าใจว่าถึงขั้นต้องแบบกระทบกระทั่งกันเลยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ มันอาจจะมีได้เสียอะไรกันหรือเปล่า ผมไม่ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าวันนี้ผมก็เลยไปศึกษามาเพิ่มนะ เกี่ยวกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวว่า อ่า วันนี้ก็มีบทความหนึ่งนะครับ ผมไปได้มาจาก เว็บของกรม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ พื้นที่สีเขียวทั่วโลกเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลูกป่าเดี่ยวไม่ช่วยเก็บคาร์บอน อ่า ป่าเดี่ยวไม่ช่วยเก็บคาร์บอนยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า detail มันคืออะไรนะครับ หนึ่งในวิธีแก้ปัญหาโลกร้อนที่มีต้นทุนต่ำที่สุดและง่ายสุดคือการปลูกป่า และแน่นอนว่ามันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วย เพราะกลไกธรรมชาติสามารถกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ที่ชาวโลกปล่อยได้มากถึง สามสิ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไอ พี ซี ซี เสนอแนะว่าการเพิ่มป่าไม้และทุ่งหญ้าสวรรณาของโลกจะสามารถจัดเก็บคาร์บอนได้ประมาณ หนึ่งในสี่ส่วนที่ชั้นบรรยากาศต้องการเพื่อที่จะจำกัดภาวะโลกร้อนให้มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเหนือระดับก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งการทำเช่นนี้จะต้องปลูกป่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ ล้านเฮกตาร์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านไร่ ทุกปีตั้งแต่นี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หลังจากนั้นหลายประเทศก็มีโครงการปลูกป่าครั้งใหญ่ นั่นคือ Bonn Challenge เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นความพยายามร่วมกันของนานาประเทศที่จะฟื้นคืนผืนป่าให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเฮกตาร์ หรือประมาณ เก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านไร่ ภายในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผืนป่าใหม่เพิ่มขึ้น ยี่สิบ ล้านล้านเฮกตาร์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านล้านไร่ และในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มี ห้าสิบเอ็ด ประเทศประกาศเจตนารมณ์ที่จะปลูกต้นไม้บนพื้นที่ สามจุดห้า ล้านตารางกิโลเมตร ภายในปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่น่าสนใจคือจากการศึกษาที่เผยแพร่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวารสาร Nature Sustainability พบว่าพื้นที่สีเขียวทั่วโลกเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เทียบเท่ากับป่าฝนอเมซอนทั้งหมด ในจำนวนนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่สีเขียวที่เพิ่มขึ้นในประเทศจีน ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราเห็นขบวนการปลูกป่าครั้งใหญ่ในหลายประเทศ เช่น เอธิโอเปีย มีกิจกรรมการปลูกป่าถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านต้นในวันเดียว โดยมีอานี อาเมด นายกรัฐมนตรีเอธิโอเปีย เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลัก และได้รับเสียงชื่นชมไปทั่วโลก เขายังมีเป้าหมายที่จะปลูกต้นไม้ให้ได้ สี่หมื่น ล้านต้น โดยแจกพันไม้ให้ประชาชนคนละ สี่สิบ เมล็ดพันธุ์ แต่การปลูกป่าขนาดใหญ่อย่างที่เกิดขึ้นในเอธิโอเปียอาจไม่ช่วยให้โลกรอดพ้นจากภาวะโลกร้อนได้ แถมยังจะทำให้ปัญหาเลวร้ายลงด้วยซ้ำ ภายในปี พศสองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม โลกจะต้องลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เหลือศูนย์ ไม่เช่นนั้นสภาพภูมิอากาศของโลกจะปั่นป่วนจนแก้ไขให้กลับคืนมาเหมือนแต่เดิมไม่ได้ แน่นอนว่าการปลูกต้นไม้คือวิธีการแก้ปัญหาที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด แต่สิ่งที่โลกต้องการไม่ใช่พื้นที่ปลูกป่าที่มีไม้พันธุ์เดียวกันทั้งผืน เพราะป่าที่ดีจะต้องมีความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อที่จะขับเคลื่อนกลไกดูดซับคาร์บอนได้ดี พูดง่ายๆก็คือมันต้องเป็นป่าที่ไม่ใช่ต้นไม้ชนิดเดียวกันทั้งผืน เหมือนที่กำลังปลูกกันในตอนนี้ ป่าที่ปล่อยให้มีการเติบโตเองตามธรรมชาติ หรือมีพันธุ์พืชที่หลากหลาย จะสามารถกักเก็บคาร์บอนได้ดีมาก หรือเป็น carbon sink ตรงกันข้ามกับป่าที่เป็นพืชเดี่ยว monoculture ที่กักเก็บคาร์บอนได้น้อยมาก และเมื่อป่าถูกทำลาย เช่น จากการตัดไม้นำไปใช้ในอุตสาหกรรม มันยิ่งจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เก็บไว้กลับคืนสู่บรรยากาศอีก ทำให้สถานการณ์โลกร้อนยิ่งแย่ลง ตัวอย่างเช่น สัดส่วนพื้นที่สีเขียวที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่มาจากจีนและอินเดีย แต่การวิจัยพบว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สีเขียวในประเทศจีน และ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในอินเดีย มาจากการเพาะปลูก พืช ประเภทอาหารอย่างครบวงจร ปริมาณพื้นที่สีเขียวที่เพิ่มขึ้นจากความต้องการผลิตอาหารในปริมาณมหาศาล เพื่อให้เพียงพอจะเลี้ยงประชากรกว่า สองพัน ล้านคน ดังนั้นปริมาณการผลิตธัญพืช ผัก ผลไม้ และอื่นๆ เพิ่มขึ้น สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นการตอกย้ำว่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในจีนและอินเดีย เป็นเพียงมายาภาพโดยสิ้นเชิง เพราะเป็นการปลูกพืชเดี่ยว กรณีในเอธิโอเปียก็มีปัญหาการปลูกพืชเดี่ยวเช่นกัน เช่น การปลูกพืชยูคาลิปตัสอย่างขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นพืชเดี่ยวที่ไม่เอื้อต่อความหลากหลายของระบบนิเวศ และยังใช้น้ำมหาศาล เช่นเดียวกับการปลูกพืชเดี่ยวในจีนและอินเดีย เพื่อใช้ผลิตอาหาร ซึ่งใช้น้ำมหาศาลเช่นกัน ยังไม่นับการใช้ปุ๋ยเคมีที่ทำให้ระบบนิเวศไม่เป็นธรรมชาติ ทำให้พื้นที่สีเขียวประเภทนี้ไม่สามารถเป็นที่กักเก็บคาร์บอนหรือ carbon sink ที่มีประสิทธิภาพได้ หากตัวอย่างในประเทศเหล่านี้ยังไม่ชัด ยังมีตัวอย่างที่น่าสนใจในอดีต กรณีไอร์แลนด์ ซึ่งในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มีพื้นที่ป่าเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีผืนป่าน้อยที่สุดในยุโรป นอกจากนี้ไอร์แลนด์ยังพึ่งพาอุตสาหกรรมปศุสัตว์ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างรุนแรง และไอร์แลนด์ยังมีอัตราการเติบโตของอุตสาหกรรมปศุสัตว์ผลิตนมสูงที่สุดในยุโรป ซึ่งหมายความว่าไอร์แลนด์ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดประเทศหนึ่งด้วย แต่ในระยะหลังรัฐบาลไอร์แลนด์ได้เริ่มโครงการปลูกป่า ทำให้มีปริมาณป่าเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และตั้งเป้าจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นอกจากจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าแล้ว ยังหวังว่าการมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นจะช่วยดูดซับคาร์บอนจากอุตสาหกรรมปศุสัตว์ ไม่อย่างนั้นไอร์แลนด์จะต้องจ่ายค่าคาร์บอนในอัตราที่สูงมาก แต่ปัญหาของไอร์แลนด์คือพื้นที่สีเขียวที่ได้มาเป็นพืชเดี่ยวที่เกิดจากการปลูกต้นสน ซิตกา กินพื้นที่มหาศาลไปทั่วประเทศ ซึ่งแมรี่โคเวล นักเขียนด้านสิ่งแวดล้อมที่มีชื่อเสียงชาวอังกฤษชี้ว่า คาร์บอนจำนวนมากถูกกักเก็บไว้ในดินพรุและทุ่งหญ้าที่รกร้าง ซึ่งเป็นสภาพภูมิประเทศของไอร์แลนด์ หากพื้นที่เหล่านี้ถูกรบกวนด้วยการปลูกต้นไม้ ด้วยการไถพรวน และการตัดโค่น เพื่อถางพื้นที่ปลูกป่าใหม่ จะทำให้คาร์บอนที่ถูกกักเก็บไว้ถูกปล่อยสู่บรรยากาศ ดังนั้นการปลูกป่าจึงไม่ได้หมายความว่าจะมีพื้นที่กักเก็บคาร์บอนเพิ่มขึ้น นอกจากนี้แมรี่โคเวลยังระบุอีกว่า ภาคเกษตรยังคงเป็นผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกกลุ่มใหญ่ที่สุดในไอร์แลนด์ และด้วยตัวเลขของการปล่อยจะเพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นการปลูกป่าจึงดูดซับคาร์บอนได้ไม่ถึง สี่ ล้านตัน ทางออกที่ดีกว่าคือการลดอุตสาหกรรมปศุสัตว์ แทนที่จะปลูกต้นสนในพื้นที่ดินที่ไม่เหมาะสม The Economist ได้สัมภาษณ์ไซมอน เลวิส ศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์สภาพภูมิอากาศแห่งมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล โดยเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ป่าที่ถูกปลูกผ่านโครงการ Bond Challenge เป็นพืชเดี่ยว ซึ่งจากข้อมูลนี้ The Economist ยังขยายความต่อไปอีกว่า ผืนป่าพืชเดี่ยวสามารถกักเก็บคาร์บอนได้เพียง หนึ่งในสี่สิบ ส่วนของศักยภาพการเก็บคาร์บอนของป่าธรรมชาติ ทางออกของปัญหานี้คือการหันกลับมาปลูกป่าที่เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ และมีความหลากหลายของพันธุ์พืช โดยผืนป่าที่ได้รับการดูแลและเก็บเกี่ยวประโยชน์อย่างสมดุลโดยคนท้องถิ่นในลักษณะของป่าชุมชน แต่เรื่องนี้ยังมีความท้าทายก็คือ การปล่อยให้ป่าโตอย่างธรรมชาติ มักไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐหรือเอกชน เพราะยากต่อการประเมินผลสำเร็จ ในขณะที่การปลูกป่าเดี่ยวยังสามารถแปลงเป็นเงินได้ด้วย ดังนั้นนักวิชาการจึงพยายามหาทางผลักดันการปลูกป่าธรรมชาติ หรือป่าชุมชน ให้เป็นรูปแบบหนึ่งของการจ่ายค่าทดแทนการปล่อยก๊าซคาร์บอน หรือ Carbon Payment เพื่อเป็นแรงกระตุ้นในการสร้างผืนป่าที่มีประสิทธิภาพในการจัดการคาร์บอนจริงๆ และเป็นการลดปัญหาโลกร้อนที่มีประสิทธิภาพมากกว่า บทความก็จบลงตรงนี้นะครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่า งานวิจัยเขาก็มีค่อนข้างมีมูลนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นด้วยกับการที่ปล่อยให้ต้นไม้เติบโตมันน่าจะเก็บคาร์บอนได้ดีกว่า แต่ก็อย่างที่เขาบอกอะครับ มันค่อนข้างวัดผลยาก แล้วก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลและก็เอกชนจริงๆนั่นแหละ ทีนี้ในไทยที่เขามาออกมาประท้วงกันเนี่ย ผมก็ไม่รู้ สาเหตุเบื้องหลังนะครับ ว่า เขาคิดถึงมุมนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นเกษตรกรที่ ขัดประโยชน์อะไรไหม อาจจะ dark นิดนึงนะ แต่ว่านี่ผมพูดแบบความเป็นไปได้นะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีทางออกของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ คือเราพยายามลดแล้ว แต่ว่า เศรษฐกิจมันต้องเดินหน้าไปนะครับยังไงก็ต้องมีการปล่อยแน่ๆเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูดกลับมาครับการดูดยังไงถ้าไม่ใช้พวกเทคโนโลยี ซี ซี ยู เอส นะครับ Carbon Capture Utilization and Storage เนี่ยก็จะต้องปลูกป่าจริงๆวิธีการปลูกป่าก็ถูกถูกที่สุดแล้วนะครับแล้วก็สำหรับประเทศไทยที่ยังมีพื้นที่เหลืออยู่เยอะอะครับก็ ก็ไปปลูกป่าก็เป็นทางออกที่ดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับผมเชื่อว่า มันไม่ได้ว่าปลูกแล้วก็เอามาคิดคาร์บอนเครดิตได้เลยนะหรือว่าเอามาคำนวณเป็นการดูดคาร์บอนได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้น ผมเชื่อว่ามันมีมาตรฐานสากลรองรับอยู่แล้วก็การที่เอเปกป่าไม้เขาจะดีลกันแล้วก็เอ่อเห็นชอบให้มีการทำลักษณะแบบเนี้ยผมเชื่อว่าเขาต้องมีหลักวิทยาศาสตร์มา back นะครับแล้วก็คงจะไม่ปล่อยให้มีการปลูกพืชเดี่ยวแบบนี้ทั้งหมดหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะแต่อันนี้ไม่แน่ต้องคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมีมีมาตรฐานมาตรการที่เออปลูกแล้วมันดับลดได้จริงๆอ่ะไม่งั้นทำไปก็ทำฟรีนะครับยิ่งเป็นเวทีสากลด้วยเนี่ย ผมว่าเขาไม่น่าจะไม่น่าจะพลาดเรื่องนี้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องคอยสอดส่องดูนะครับว่าพื้นที่ไหนเขาปลูกป่าเพื่อเก็บคาร์บอนบ้างแล้วลักษณะต้นไม้เขาปล่อยการเติบโตยังไง ปล่อยให้มันเติบโตอย่างลักษณะไหนแล้วก็ ผมว่าจริงๆอันนี้ก็ก็ดีนะครับมันคือมีเอกชนไปสนับสนุนพื้นที่ให้ปลูกป่าเนี่ยคนในพื้นที่เขาก็ได้ผลประโยชน์นะครับได้ค่าจ้างในการดูแลป่าไม้ของเขาแล้วก็ถ้ามีผลผลิตอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะกลับคืนสู่ชุมชนบริเวณนั้นด้วยนะจริงๆผมคิดว่ามันแต่เรื่องดีนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องคอยดูต่อไปนะครับว่า พอไปทำจริงๆแล้วเนี่ยป่าไม้ที่เราตั้งใจปลูกเพื่อเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนเนี่ย มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเราสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตามนะครับ สวัสดีครับ EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ